คุณยาย สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
ปิ้งปลา ปิ้งปลาเข็ง
ป้าอะไร
โอ้
ใหญ่
โอ
โอ้
้
น่ากินมาก อันนี้ก็ต้มหม้อปลาแดกไว้
แม่ โคตรสมเลย ว่า อ่ะจำจำไปไปโคตรหลายโคตรสมเลย
อู้ปลาอะไรคะ
ปลาเข็ง
ปลาเค็งยักษ์ บอปิกอัพ
กินข้าวอยู่มี
เป็นหยัง
อ่ะคุณยายนั้นต้มหม้ออะไรคะ
หม้อปลาแดกปลาเข็งหม้อปลาล่า
ทำไมทำเยอะแท้
โอ้ยเอา คนแก่ก็ชอบอย่างนี้แหละ
อร่อย แซ่บ
คนแก่ชอบหม้อปลาล่าแล้วก็
กินไหมนี่
เอาพริกใส่ ปลาล่าใส่โอ้ยพูดมาหิวเลย
อืม เยอะๆจ้า
โอ้ยมันมันมากมันลุกไฟมันลุก
ต้มไก่
ไม่กลัวโควิดเหรอคะ
ใส่ใบกัญชา
โอ้ก็กลัวอยู่ กลัวมากไม่หนีไปไสอยู่แต่บ้าน
นู่น
อยู่แต่บ้านก็มีคนมาหาคือเก่า
อยู่แต่บ้านเพราะว่าติดเกมใช่ไหม
เออก็มีส่วน
<laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบายจ้า